เป็นแบบนี้ปะหรือว่าเป็นแบบเดียวกันทั้งสองทาง เอาหัวน้ำบ่จานนะคะ ไม่เอาอาจารย์
กะเพราไอ้พอทอบเอามาให้
อีหยังพ่อพ่อว่าเพิ่น
ตะหวานเนี่ย
ยังไม่บอก เดี๋ยวรอรอก่อนรอเวลาก่อน
เพราะเวลาจังไหนมันสิลงเกาะอะไร
ฮะ
มันสิลงแล้วเด้
มันสิยังมันสิลงแล้ว
ลงจากกทมเลย
โอ้ยกับมือนี้นั่นล่ะกับมือนี้นั่นล่ะแต่ยังบ่ทันถึงเวลา
บ๊อบบี้นี่มันรับลมคนในอยู่แล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่มีแน่ใช่ไหม
มีแน่
มีแน่วันนี้
สวัสดีค่ะ
เพิ่ง
สวัสดีไปหน่อย
เพิ่งแวะเพิ่งแวะไป
อันไหนหอดฉาก
รับมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิวอยู่
ฝ้าวขึ้นสากได้ไหมหน่อยเด้อเดี๋ยวแดดมันสิลงก่อน
คันหอดฉากแล้วแล้วต้องได้นั่งยาว
วันนี้ใครจะโดนกีฬาของยิงปลาแป้งน้อยอยู่
เออเรื่องป้าแป้ง
ตำรวจว่าหันไหนแล้วบ่ให้รับป้าเลยบ่ล่ะที่ไหนป้าเนี่ยเล่าแหม
ออนไลน์
เอาไปแล้วเขาเล่นสงกรานต์นี้ในนี่เขาเตรียมแป้งเตรียมยังเขาขาย
เตรียมกัน
เบิร์ดอยู่ที่
เขาขายอุปกรณ์พร้อม
อ้าววันนี้วันไหลนะไม่รู้หรอพี่พวกหน้า
เออ
วันนี้
เขาขายอุปกรณ์ด้วย
ห้ามไหล
อุปกรณ์เล่นสงกรานต์ด้านหน้าน่ะ
หมายความว่าถ้าเราเต้ยลาเสร็จแล้ว
ไม่เขาจะเล่นในงานเลยจ้า
เหมือนเมื่อวานอะ
เราอ่ะ
ไม่เราไม่เล่น
เราไม่ได้เล่น
เราไม่ได้เล่นวันหนาชีวินเข้า
เอาเราเต้ยลาเสร็จแล้วไปเล่นไม่ได้
พ่อลุง
เสร็จงานแล้วเราก็เล่นไง
พ่อลุงว่ายังกันลูก ฮะ
ว่าอยากเล่นสงกรานต์ก็เลยบอกนะ
เออ
ระวังแก้วไม่ให้ดี
ส่งในตัวเดียวนะเราจะมาตาเราไม่ได้นะ แก้ก็ได้ เนาะไม่กอดไม่กอด
กันไม่ใส่
แล้วจะไม่ตัดออกด้วยใช่ไหมยืมของเราก็ได้เราให้ได้ ใส่ของแม่บีก็ได้
ไม่เป็นไร เอาไดร์เป่าผมเป่าเอา เดี๋ยวก็แห้ง ใส่ไปประมาณหมาดก็พอ
เอาได้เป่าผมเป่าเดี๋ยวก็ลวกขาเหมือนพี่แองจี้เนี่ยเป็นแผลอยู่นะ
เนี่ยเขา
เอาเอาเครื่องรีดผ้ารีด
รีดไอ้น้ำแหมรีดค่าขิ้งไหม
เออ
เออ
ยังไม่ได้ผ้าไหม
ผู้เดียวผ้าเห็ดผู้เดียวผ้าเห็ดหลีดผ้าคิ้ว
พี่แองจี้
โอ้มันห่อนแล้วสู
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ฉีดแรกๆมันบ่ร้อนตีแหละมันหัวกระเสียบ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
วันนี้วันนี้ภาษาสมนี้มันเป็นน้ำเนี่ยมีไอ้น้ำ
แล้วก็เป็นยังกินเขาจ้าถามว่ามันเป็นห่วงเด้หลายกินน้ำแน่
หลาขอแน่สิ
หลาหลอกแน่หลาได้ไปซื้อตามว่าเคยกินยาโอ้ยพี่ลาหนึ่งเอฟซีเห็นบ่หมอนแน่เนี่ยสองอีหยังตาพ่อ
เต่าลูกตาลนั่นแหละคุณ
ของลูกสาวเพิ่น
โอ้
ก็เป็นกำลังใจว่ากัน
เต้าลูกสาว
ลูกตาลลูกตาล
เต้าลูกตาลฝากช่องเต้าลูกตาลหน่อยนะคะ
ฝากในช่องใหญ่ ก็
เต้าลูกสาว ช่องของลูกสาวพ่อ แม่จ้าฝากในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
ฝากกดติดตามเยอะ
นี่ครับช่องเล็ก
เราเอาของไปไว้ก่อนมั้ย
ข้าวลูกตาล
ไปไว้ในในเฮียนในรถ
สามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่า sub แล้ว
บ่บ่รู้ว่าท่านได้ไปเบิ่ง ยางไปเบิ่งปะ
ฝากพี่น้องเอฟ ซี สาวหน่อยแพง เบิ่งก่อน ข้าวลูกตาลเตรียมเดียวแค่
ๆไป พอลุง
น้ำแม่นะ
พอลุงพาคุณหนูไปแน่พอลุง มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นไปขึ้นเจิมรถผู้ใด
ฮะ
เจิมรถผู้ใดมื้อนี้
อันรถพอท็อป
อ๋อ
พอท็อปเพิ่นไปหาเพิ่นซื้อกับข้าวไปฝาก
อ๋อ
แล้วก็ให้มาไล่นำ
โธ่ เพิ่นก็เลยขึ้นเจิมรถให้พ่อเพิ่นบ่
ครับ
เอาเธอมาลองอยู่นี่ของรัตนะ ไปจะร้องเย็นเย็น ขึ้นขนาดแม่บาตจับไม่ลองแค่น่ะเพราะว่าถ้าลองมาได้ ว่าลองสั่ง
หัวขั้นแม่แม่ลองนู้นไปบ่เป็นคักคักก่อนบ่เสีย
แม่ก็จะลิปซิงค์เห็นไหมเธอก็ลิปซิงค์แล้วแม่จะลอง
ปากเหม็นกินอะไรมานะ อาเล่นของเหรอ
เพิ่งตื่น
อ้าวเปีย
โอ้ยเขาว่าจะตื่นแต่เขาว่าก็ตื่นมันมา
แปลกประหลาดมากเลยว่ะ
น่ารักน่ารัก
ว้าววันนี้บ้านเราวิวดีอีกแล้วคุณหญิงอ๋อ
คุณหมอเองต้องรีวิวแล้วการโดดน้ำ
พ่อยืนทำบายเลย มีลิงไทยในนี้ด้วย ถ่ายลิงก็จ้า แต่ว่าน้ำไม่ไหลจริงๆนะพี่นะ
เออเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเมื่อกี้ผมว่าผมจะเดินไปเข้าห้องน้ำผมหยอดเหรียญกึ๊กนึกเข้าไปผมเข้าไปปั๊บเปิดน้ำ ไม่ไหลผมออกมาคืน
แปดพันท่านนะคะแปดพันท่านตอนนี้นะคะถ้าท่านเข้ามาดูในช่อง YouTube พ่อแม่ของหญิงลำเพลิน
โอเคครับสำหรับ ฝากพี่น้องสมีนะครับสวัสดีครับ
Official นะคะ ท่านจะได้บุคคลท่านจะได้เป็นหนึ่งในแปดพันท่านเลยนะคะ ที่จะดูอุ๋งอิงสดๆตอนนี้เลยนะคะ
ถึงว่าเมื่อกี้ขึ้นมีอยู่เจ็ดสิบคนเอง
อยู่นี่
<laughs>
เขาอยู่นู่นหมดนะ
เขาอยู่นี่เอง
อืมอ่า
คุณหมอนทำไมน่ารักเป็น
ไหน
อ่า
พิเศษจังเลยวันนี้
<laughs>
น่ารักเป็นพิเศษ
นี่ นี่ของแท้นี่ค่ะ
อะไรคือ energy ครับ
ชุดเดทคุณค่ะของแท้
พลังงาน
อันนี้ชุดเมียคุณครูค่ะ
ไหนตามขึ้นไงก็พูดคู่แต่
แกะเว
เออ
แกะคนนะเต็ม
เอาไปอาบน้ำแน่นั่นเบิ้งอ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยแกะ
เบิ่งขาเอ้ย
เออนี่ไงเราย้ายเก้าอี้มานั่งปิกนิกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไง
เออเย็นมาก
ใช่ไหม
บรรยากาศดีครับ
เป็นไงอะไร
เหงื่อไหลตัวไปถื่นนั่น
หอนๆเลย
ฮอนๆกับเขาสองเป็กเหงื่อออกแตกพักๆไหม
นี่ไงพี่หญิงแกะให้ได้แล้ว
ดูสิ
วันนี้มองกลางเต็นท์บรรยากาศดี
ล้างรถอ่ะ
ไปล้างรถเอารถไปล้างให้เด้อเดี๋ยวจะไปถ่าย
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย เอาเขาบอกเก้าอี้มานั่ง
อ๋อแม่นึกว่าหายไปไหน
คุณมอนรีวิวสถานที่หน่อยดิ
พ่อลุง
ไปใส่
พ่อลุงพ่อลุงคุณขาด
โอ้ของดีก็มี
เอเอสเอเอสกับทู
เอสก็
จะไปใส่
เอสอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แต่ว่าไวไฟ
เออพออ้วนดอกแล้ว
แปดพันแปดพันเก้าพูดนะ
แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสามคนเลยครับ
สองใหญ่ตัวนี่สองใหญ่ตัวนี้
ที่ตรงไหนบอล
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเมลอนมีบ่เมลอน
หลอยฉันอีกแล้วนะเจ็บ
บ่เคยเห็นบ่คุณไก่บ่เคยเห็นสุดอย่างนี้นะ
เออพอแล้วพอแล้วดอก
เออ
เจ็บแล้ว
มือหน่อยๆก็ยังฮักนิ้วได้วะ
มันเจ็บเออพอแล้ว
เออครูปอโดนทำร้าย
พี่น้องนั่งเห็นแต่อีหลีเด้
เออครูปอโดนทำร้าย
ข้อมือเขาแข็งๆไว้นั่งไม่ได้อ่าอ่าอ่าบ่ได้ละพอแล้วแน่
แหลกค่ะ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ